ครับไกด์ล้านนานะครับ ตอนนี้ก็คือเรา นั่งเรือมานะครับ
งั้นต้องไป
มากู้ปลานะครับผม น้องเขากำลังพายเข้า
งั้นต้องติ๊ก
ตัดเลยเพื่อน
ไปเรื่องจับโอ้ ตายมันย้อนนี้แกมัน
ใหญ่เพื่อนจับ
ไม่เอาไม้ขอมา
ย้อนเอาเคยจ้องหูแล้วไป จ้องไว้เลย
ผมช่วยอะไรผมช่วยอะไรพวกเราบ้าง
ตักขึ้นไป จ้องไว้ จ้องแท้ๆเลย
แล้วคนแรก
โอ้ อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงให้
ลึก
ตายมัน
โอ้ปลา
แท้
ปลาอะไร
เอ
ตอง
อ อันนี้อ่อน
นี่ปลาอะไรอ่ะ
ตอง
ปลาตองอันนี้
นี่ปลาตองของแท้เลยเนี่ย
ของแท้เลย
โอ้เรามาช้าไป
ลาบปลาตองอีกแล้ว
หน่อยมันยังเต็มอยู่เนี่ย
ลาบปลาตอง
ตายแล้ว
ตายแล้วครับ เนื่องจากมันโดนแหพันนะครับมันตายไปแล้วครับ
แห่พันเนาะ
ปลาตองมันมีกี่จุด ไอ้ปลาตองคือปลากายหรือเปล่าก้าวเปล่าเคยได้ยินแม่บอก
ใช่ใช่
ตัวเล็กมันมีไล่จุดเพื่อน
ปลาตองนี่ทำอะไรกินอร่อยสุด
ลาบ
ลาบ
ถือว่าสุดยอดลาบแบบเมื่อเช้าน่ะเหนียวเหนียวนั่นน่ะ
สุดยอดเลย ตัวนี้กี่โลเนี่ยโลนึงถึงไหม
ครับสวัสดีครับ TheGuidelanna นะครับ ตอนนี้เรามากู้ แหนะครับ อยู่กลางแม่น้ำโขงเลยฮะนี่เป็นเกาะกลางแม่น้ำโขงเลยนะครับ นี่ครับ อยู่กลางลำน้ำโขงเลยครับ
จับเพียบหนึ่ง วิทย์
อีกสักหนึ่งปลาครับดูครับ
นี่ครับ
การหาปลาน้ำโขงของท่านฟานปลามือหนึ่งแผ่นและสวม
มาถ่ายคลิป
ไผ่กี่เซนนี่พี่เขย ไผ่แค่เซน
สี่
4 เซนเอง
ล้นครับล้น
ก็ปลาตัวเล็กอะดิ
เขาขายให้หัวหอ
ได้ปลาตอง4 เซนอันนี้แท้14บ่
4 เซน
วันนี้โอ้ทำไมไกลจัง
ดีตาดี
โอ้ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ยังไม่เริ่มเลย
เพิ่มเถอะเอาเพิ่มละ
อุ้ยตาขว้างขนาดนี้ ไม่ได้หรอก ตั้งแต่มาไม่เคยได้เลยของผม เออหน้านี้ไม่มีตะไคร่นะ ไม่ได้
มันเคย หาก็ได้อ่ะ ป่าเบี้ย
ตัวใหญ่บ่
นั่นนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปดูเขา ไปดูของเขาสิ
ของเราไม่ได้เราก็ซื้อเอา
กำลังติดเลยเหรอ
นี่เขาก็ติดแท้เลย
ไหนมีเหรอ
นี่
โอ้
ตัวเล็ก
ปลาอะไรนี่ปลาอะไร
ตัวครับได้หนึ่งตัวครับ
ปลาจอก
ปลาจอก
จ๊อก
ก็ไม่เล็กนะนี่
กัน
ตัวกิโลกว่ามั้งนี่
เหมือนเมื่อตอนเมื่อวานเหรอ
นำให้
ปลา